สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับผมขอความกระจ่างเริ่มต้นเลยส้มแขกมันคืออะไรครับ
ครับส้มแขกนะครับก็คือผลไม้ที่ให้รสเปรี้ยว
ครับ
อยู่ในอาหารชาวใต้ของไทยเรานี่เองนะครับคำว่าส้มหมายถึงเปรี้ยว
แล้วครับ ฮะ
นะครับส่วนแขกนี่คือแขกมุสลิมบ้านเรา
อ๋อคงหน้าตาไม่ได้เหมือนส้มทั้งหลายที่เรารู้จักทีนี้อาจารย์ครับอาจารย์คิดอะไรยังไงที่นำเอาส้มแขกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้คุณสมบัติส้มแขกมันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
มันถึงมาช่วยเราได้
ครับ ชาวใต้เนี่ยใช้ส้มแขกผสมรสอาหาร
ครับ
นะฮะทำให้มีรสเปรี้ยวอร่อย
ครับ
นะครับ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มที่ทำงานพืชในสกุลกาซิเนีย
ครับ
มาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ทำงานพืชในในพืชสกุลนี้มากที่สุดในโลกก็คงจะไม่ผิดนะครับ
อืมคนเดียวกัน
ครับ ในเนื่องจากว่าเราทำงานวิจัยในพืชสกุลนี้มานาน
ครับ
เราก็พบว่าเราก็ทราบว่าใน พืชผลผลไม้ผลนี้
ครับ
นะครับมีสารที่เรียกว่า HCA
ครับ
ซึ่งเป็นสารที่นักโภชนาการรู้จักกันดีว่าสามารถใช้ลดไขมันส่วนเกินได้
อ๋อครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าคนที่อ้วนคนที่มีไขมันหน้าท้องอะไรต่างๆเนี่ยสารตัวนี้ช่วยได้
นะครับ นะ อืม ใช่ครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยเราก็ทราบเหมือนกันว่าในส้มแขกเนี่ย มีสารอีกตัวหนึ่ง
ครับ
คือเรียกว่าแคมโบจินซึ่งเป็นสารระคายเคืองเนื้อเยื่อ
อืม
นะครับถ้าหากใช้ต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เกิด ระคายเคืองเนื้อเยื่อ
เหมือนจะเป็นผลข้างเคียงล่ะ
ครับมีผลข้างเคียงซึ่งทางเชิงพิษวิทยาบอกว่า
ครับ
อาจจะมีมีแนวโน้มที่อาจจะทำให้เกิดเนื้องอกได้
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำไปใช้ในวงกว้างหรือในระยะยาวในปริมาณมากจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องสกัด สารตัวนี้ออกซะก่อนคือรสเปรี้ยวในส้มแขกเนี่ยเกิดขึ้นจาก
ครับ
HCA
ครับ
นะครับ HCA เนี่ยถ้าหากว่าเข้าไป ในบริโภคเข้าไปแล้ว
ครับ
มันจะช่วยระงับการสร้างไขมันจากอาหารพวกข้าวแป้งและน้ำตาลนะครับ
อืม ผมเคยได้ยินเขาบอกคนอ้วนกับคนเป็นเบาหวานเนี่ย
อืม
ถ้าหากสามารถอย่าขาดกับคาร์โบไฮเดรตได้เลยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากอันนั้นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
อืม ใช่ครับ ก็เพราะว่าพวกคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลนี่นะฮะเข้าไปในในกระเพาะของเราก็จะเป็นเป็นกลูโคสนะครับกลูโคสก็คือปริมาณที่เราใช้วัด
ครับ ครับ ครับ
ระดับน้ำตาลนะฮะคือเบาหวานนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยช่วยได้
ถ้าทาน ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยส้มแขกที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องการลดไขมัน
ครับ
ผมอยากจะถามว่าแล้วในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดได้รับประทานด้วยช่วยไหม
ในการทดสอบในสามสถาบันทางการแพทย์ของเรา
ครับ
พบว่าระดับน้ำตาลไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลง
ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่จะใช้สารซูเปอร์ไฮโซในการลด เบาหวานเนี่ยเราทำไม่ได้
ฮะ ไม่เกี่ยวข้อง
นะครับไม่เกี่ยวข้องกัน
แต่เรื่องไขมันนั้นเกี่ยวข้องแน่นอน
ครับแน่นอนครับเรามีการทดสอบในสามสถาบันทางการแพทย์อย่างชัดเจน
นะครับ ครับ
นะครับไม่ว่าที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไม่ว่าที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
โดยนักโภชนาการซึ่งเป็นศาสตราจารย์ในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ก็ค้นพบว่าสามารถที่จะใช้ลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพชัดเจน งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย ผู้วิจัยหลังจากทำประสบความสำเร็จแล้วก็มีการนำเสนอใน World Congress on Clinical Nutrition
โอ้
นะฮะ
ครับ
สภาโภชนาการคลินิกระดับโลกครับ
คือเป็นที่รับรู้ของโลกล่ะ ครับ
ก็มีนักวิจัยนักโภชนาการจากหลายประเทศเข้าไปวิจารณ์ผลงานของเรานะครับแล้วก็เป็นที่รับรองว่าของเราใช้ได้ผลนะครับ
ครับ ครับ
ในกลุ่มอาสาสมัครที่เข้ามาในกลุ่มทดลองเนี่ยนะฮะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายตอนที่เริ่มต้นนะครับหลังจากใช้ไปได้แปดสัปดาห์เนี่ยลดจาก
ครับ
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อย่างนั้นผมต้องลองเอาเป็นว่าไขมันในร่างกายลดลงไป
แน่นอนครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในสองเดือน
ครับ
นะครับ
และถ้าเทียบเป็นน้ำหนักของคนกลุ่มนี้ก็คือ
อ่า
ไขมันเดิมที่มีอยู่ร่างกายเนี่ยสามสิบกิโล
ครับ
เหลือยี่สิบห้ากิโล
ก็เพราะสองเดือนลดได้ห้าโล
ไขมัน ห้าโลไขมันเท่านั้นนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าไขมันหายไปห้าโล
สำหรับกล้ามเนื้อไม่มีการหายไป
ครับครับ
กล้ามเนื้อพบว่ามีการสร้างเพิ่มขึ้นมาซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นในในกลุ่มนี้เริ่มทีมีน้ำหนักหกสิบเก้ากิโล
ครับ ครับ
เหลือหกสิบหกกิโล
ครับ
น้ำหนักหายไปแค่สาม
ฮะ
ขณะที่น้ำหนักไขมันหายไปห้ากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาสองกิโลใต้ผิวหนังบริเวณที่ไขมันหายไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไขมันหายไปมีกล้ามเนื้อขึ้นมาเสริม
ความแข็งแรง
ความแข็งแรง
และไม่เหี่ยวด้วย
และไม่เหี่ยวแน่นอนครับและนี่คือจุดขายของซูเปอร์ไฮโซครับ
<laughs> สำคัญว่าที่ไม่เหี่ยวด้วยนะครับ
ครับ
เชิญต่อครับ
ผมผมต่อนิดนึงนะครับ
ครับ
บริเวณที่หายไปที่บอกว่าไขมันหายไปเราสามารถวัดได้นะฮะอย่างเช่นต้นแขนด้านนอกต้นแขนด้านใน
ฮะ ครับ อ่า อันนี้ผมไม่ค่อยมีปัญหาผมเป็นคนอ้วนพุง
ฮะ คือเวลา อ่าเวลายกไปมันจะมีกล้ามเนื้อเดี๋ยวมีมีอะไรก้อนเนื้อให้เราเล่นอ่าอาจารย์แน่มาก
อ่า อ่า มีห้อยแต่นี่ผมไม่มีนะ ผมไม่มีผมมีแค่หน้าพุง
ตอนนี้จะเห็นว่าเราลดไปถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับโอ้โหอันนี้แสดงว่าพวกห้อยๆย้อยๆนี่หน้าเลยนะแต่ผมโชคดีนะไม่มีนะ
นะฮะภายในแปดสัปดาห์ ครับ ชัดเจนเลยครับ ครับและใต้สะบักนะครับ
ฮะ
จะลดไป สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
นี่คือตรงนี้
ครับข้างหลังใต้ปีก
ซึ่งเวลาใส่ยกทรงแล้วจะล้นออกมา
อ่าครับแล้วก็ที่เอว
ครับ
ตรงนี้ห่วงยางแล้วครับที่ช่วยให้ลอยน้ำได้นะครับ
เออใช่อันนี้จะได้ไม่มี built-in ห่วงยาง
นะฮะก็ ลดลง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แปดนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ ครับ
เรามีการทดสอบวัดเลือด
ฮะ
ก่อนใช้และหลังใช้เพื่อจะดูว่าผลข้างเคียงมีไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ผลพลอยได้เป็นอย่างไร
ครับ
ก็ค้นพบว่าไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันที่ไปอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจลดลงที่
ฮะ
ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์
พวกกินเหล้าเยอะๆน่ากินนะแบบนี้พอพอกินเหล้าเยอะๆแต่กลีเซอไรด์ขึ้นนะ
ครับ ครับ คอเลสเตอรอลก็เช่นกันนะครับคอเลสเตอรอลรวมก็ลดลงส่วนว่าคอเลสเตอรอลที่ดีไม่ลดลงกลับเพิ่มขึ้น
ฮะ ฮะ
แล้วที่พบก็คือเมื่อประมวลแล้วอัตราความเสี่ยงต่อไขมันอุดตันในเส้นเลือดลดลง
ครับ
เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์ที่แปดของคนกลุ่มนี้ในกลุ่มคนกลุ่มนี้ซึ่งมีกลุ่มประมาณ
ครับ
แปดสิบ คนนะฮะ
ครับ
ก็พบว่าไขมันในร่างกายเนี่ยลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัว
ครับ
ห้าจุดเก้า รอบต้นแขนซ้าย
ครับ
นะฮะลดไป เก้าจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ รอบต้นแขนขวา แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
รอบอกนะฮะหลายๆคนตกใจอย่าบอกว่าเอ๊ะลดลดลดลงไปด้วยหรือ
ครับ
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ดูรอบใต้อกสิครับลดไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์เพราะในส่วนที่ลดตรงนี้ก็คือส่วนที่
ครับ
เป็นเป็นสะบักนะครับ
เป็นสะบัก อ่าเป็นสะบักไม่ใช่
รอบเอว
ไม่ใช่ตัวหน้าอกหน้าใจ
อ่าฮะ รอบเอวลดไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับรอบหน้าท้องอ่าตรงนี้แหละ
เนี่ยตัวนี้สำคัญ
แถวนี้แหละตรงนี้ครับห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
หน้าท้องเนี่ยขอให้ลดเยอะๆเถอะนะครับ
ครับ งานชิ้นนี้ก็เช่นกันเราก็นำเสนอในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกนะครับ
ครับครับ
ที่ที่ผมเน้นในเชิงวิทยาศาสตร์มากมากเกินไปอาจจะมากเกินไปก็เพราะเพื่อต้องการอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่างานของเราเนี่ยเราทำโดยวิทยาศาสตร์อย่างครบวงจร
ฮะ ครับ ครับ
นะครับแล้วเราคือกลุ่มแรกของโลกที่นำส้มแขกมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน
ทั้งวิทยาศาสตร์เชิงไบโอเคมีและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มันเหมือนเป็น
ครับ ครับ
medical science กับเป็น biochem science ไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
ต่ออีกนิดนะฮะ
ครับ
รอบสะโพกหลายๆคนอยากลดสะโพก
อ่าฮะ
ลดไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
รอบต้นขาซ้ายขาขวาก็เช่นเดียวกันและนี่คือกลุ่ม
ครับ
บาง ผู้ใช้บางบางคนนะครับ
ครับ ครับ
ท่านนี้เนี่ยเราประทับใจเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมีปัญหามากรูปก่อนใช้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คุณมณีชัยประพันธ์ที่เชียงราย
ครับ
นะครับ น้ำหนักก่อนใช้ เก้าสิบสี่ กิโล
ใกล้เคียงกับผม ผมเก้าสิบเขามากผมสี่โล
ครับ
นะครับ
หลังจากใช้ไปได้สามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เหลือหกสิบกิโลครับอาจารย์
อาจารย์ทำให้ผมเป็นอย่างนั้นได้ไหม
ได้ครับ
ผมเลยอยากเป็นอย่างนั้นจริงๆ
นะฮะได้ครับ
เพราะว่าผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนักผมเนี่ยประมาณ
อ่า อ่า
หกสิบสองถึงหกสิบห้า จะเป็นน้ำหนักที่ดีมาก
อ่า อ่า ผมจะเรียนอาจารย์ว่าสำหรับคุณมณีเนี่ย
ฮะ
สามสิบสี่กิโลที่หายไปเนี่ยคือไขมันทั้งนั้นครับ
ครับ อาจารย์ครับทีนี้ซูเปอร์ไฮโซเมื่ออาจารย์ทำมาแล้วเนี่ยนะครับ อาจารย์เริ่มวางตลาดในเมืองไทยก่อนหรือว่าอาจารย์ไปวางตลาดต่างประเทศก่อนครับ
ครับเอ่อเราเริ่มจากนำสินค้าของเราส่งออกนะครับ
ส่งออกก่อนเลยนะครับ
ครับคงส่งออกก่อนเลยครับแต่ก่อนที่เราจะส่งออกเราต้องแน่ใจว่าของเราดีกว่าของโลกที่มีอยู่ในตลาดโลก
อย. หลาย ๆ ประเทศหินนะอาจารย์ทำไมอาจารย์ไปได้อ่ะ
ครับ ครับ ก็อยากจะเรียนว่าเราก็ภูมิใจนะครับว่าซูเปอร์ไฮโซของเรานำเข้าอเมริกาและจำหน่ายได้อย่างเสรี
ฮะ เนี่ยหินสุดเลยอย.
โดยการ
ที่เนี่ยฮะ
ครับโดยการอนุญาตของ ยู เอส เอฟดี
อืม
เอ
ฮะ
คืออย.ของอเมริกา
ฮะ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
อาจจะเป็นตัวแรกและตัวเดียวของโลกของของประเทศไทย
ฮะ
ที่ที่ทำได้นี่ ก่อนที่จะนำเข้าสู่ ประเทศอเมริกา
ครับ
แน่นอนว่าเราต้องมีมาตรฐานของเราชัดเจน
ครับ
อย่างเช่นเราบอกว่าซูเปอร์ไฮโซของเรามีสาร HCA ซึ่งเป็นสารที่สามารถออกฤทธิ์ในการลดไขมันส่วนเกินปริมาณสูงที่สุดในโลกนะครับ
ฮะ ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ก็แสดงว่าไอ้ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยมีน้อยกว่าสามสิบละ
ครับและส่วนผสม
เอาเป็นตัวแก่นมันจริงๆครับ
ครับตัวแก่นจริงๆคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญที่สุดก็คือละลายน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายความว่าไอ้ซองเนี้ย
ครับ
เอามาละลายน้ำเดี๋ยวผมมีน้ำอยู่ตรงนี้
อาจารย์ ครับ ครับภายในหนึ่งนาทีนะครับ บังเอิญน้ำนี่เย็นหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะก็
อ่า
มันก็อาจจะช้านิดนึงอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องเขย่าครับ
เอาละ เนี่ยนะครับ ไม่ต้องเขย่าเลย
ไม่ต้องเขย่าครับ
อ่ะงั้นเราคุยกันไปก่อนเดี๋ยวละลายผมยกยกขึ้นมา
นะฮะครับ ครับ ทีนี้ไอ HCA เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละลายน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
หมายความว่าทุกๆโมเลกุลที่อาจารย์ดื่มเข้าไป
ครับ
มันจะดูดซึม
ซึมเข้าได้ง่ายมากเพราะมันละลายแล้ว
อ่า และนี่คือจุดเด่นของซูเปอร์ไฮโซซึ่งทำให้มีประสิทธิภาพเหนือกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ซึ่งมี HCA ในโลกนี้ครับ
อ๋อผมดื่มได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ
นะ อร่อยไหมครับ
อร่อยเหมือนกินวิตามินซีอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกินวิตามินซีที่เรามาละลายน้ำเลยอ่ะ
บวยบวยผสมวิตามินซีนะฮะแบบนั้นนะฮะ
เนี่ยเวลาถ้าเกิดผมเป็นหวัดเนี่ยผมจะกินอย่างเงี้ยรสชาติอย่างนี้เลย
อาจารย์จะแปลกใจอาจารย์จะแปลกใจว่าหวัดของของอาจารย์ก็จะดีขึ้นเพราะในนี้ก็มีวิตามินซีด้วย
กินสบายจริงๆอ่าเนี่ย ใช่ไหมฮะ